น้ำมนต์ผ่านที่นั่นน่ะ วัดแต่ที่สาทอง โยมไปไหว้จับ ได้สี่แสน ไม่ที่ หลวงพ่ออะไร ที่นครปฐมเนี่ยไว้วัดไร่ขิงไงน่ะ
นี่มาเบิ่ง เพิ่นขายพวกหินครับ ขายหินขายอันเบี้ยแก้ก็มีครับ
เนี่ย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  เออ ก็เลย
นี่ครับเบี้ยแก้
ไหว้
แล้วก็เป็นหินต่างๆครับ
แล้วนี่นี่ว่านี่ไปไหว้ใหม่
นี่ครับ
นี่ก็ไปไหว้มางวดที่แล้วนี่
ส่งเส้นละห้าร้อยครับ
แต่
ปีกนี่อัน
ยังไม่ได้ตรวจเลยนี่
ปีกนี่แปดร้อยเลยครับ
แปดสี่เก้าอ่ะพันคูณพันอ่ะ มันออก แปด ก็ได้
นี่เป็นหินอินโดครับหินอินโด ส่งเส้นละสี่ร้อยโอ้
ถ้าจริงๆอ่ะตรงนี้ก็สองสี่เก้าอยู่แล้วเนี่ยถ้าติดหัวนี่ แต่เขาก็ เหมือนแปดกับสี่กับเก้าข้างล่างตัว สองก็ลากยาวมาเนี่ย ค่อยๆพาด ดูดิ เนี่ยไปไหว้มาดิ ไหว้มาแล้วมาดูอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้มากเลย ตำแหน่งตัวตรงนี้ สี่กับเก้าได้ สองเนี่ยเป็นแปด ถ้าเข้านะ แล้วเที่ยวปีใหม่ สามตัวตรงนี่มันไม่ออกได้แค่นั้น พันพุทธวัน ได้สี่แสน ครั้งนึงได้สี่แสนห้า
เก็บมือของตัวเอง
ก็เนี่ย ล้าน ได้ ห้าบาท ก็ ร้อยได้สี่สี่ ห้า
เก็บดูของตัวเอง
ถ้า พันบาท
ไม่ เก็บมาดูของตัวเอง มาหา
ร้อยห้า
เนี่ยที่มีเจ็ดเป็นบาทเจ็ด
เก้า ร้อย
หมดไปดิ ไอ้พวก อ่ะ บอก
หกแสนห้าพัน ลูกค้ามา
นี่ครับงานงานถัก สุดยอดเลยครับ งานถักงานถัก เป็นเครื่องราคาปลีกราคาส่งอะครับ
อย่างเนี้ยสะดวก เดือน เราก็ใส่บาตร ใส่บาตรร้อยครั้งเข้าทำสังฆทาน พาลูกเต้าไปเลย พาลูกเต้าไปเดือนละครั้ง
นี่ครับสวยดีเลยครับ ราคาส่งเพิ่นก็ส่งเส้นละร้อยยี่สิบครับ แต่ว่าต้องสามเส้นขึ้นไปครับ ราคาปลีกก็ร้อยห้าสิบครับก็ถือว่าราคาอัน บ่แพงมากนะครับเพราะเพราะว่ามันเป็น งานถักงานขึ้นมือนะครับ นี่ครับสวยสวย นี่ครับเป็นนั่งถักสดๆเลย นั่งถักอยู่นี่แหละครับสำเพ็งครับ
เรา ไม่ใช่บอก
อยู่ เยาวราช ซอยสิบเก้านี่แหละครับเยาวราชซอยสิบเก้า
เจ็ดสองศูนย์อ่ะ ที่บ่อนู้นอ่ะ
นี่มีหอดแหวนยก
เทเวศ
แหวนหยกแหวนหยกแล้วก็หินต่างๆครับผม
ซื้อของหนึ่งถนนข้างเคียงใช่ไหม ซื้อหนึ่งแปดคิดดู ผิดแต้มเดียวอ่ะ รางวัลที่หนึ่งอ่ะใบเดียว โอ้โหผม อย่างวัดวัดไร่ขิง
อ๋อนั่นวัดเขาเขาเขาก็ตั้ง
อ่าอ่า
แล้วเข้า
ผมไปวัดไร่ขิงเนี่ย
องค์เดียวเข้าได้องค์เดียว
ไม่ทั้งหมดจะมีสี่ห้าองค์นะวัดไร่ขิงอ่ะ
แล้วแล้วเราก็เรียงสี่ห้าองค์เลยค่ะ
ว่าผมว่าแค่ของเดียว
องค์เดียว อ๋อก็นั่นน่ะเราสวด
พร้อมกันหมด ก็คนก็จะเยอะหน่อยที่มันเปลี่ยนเป็นที่ละคู่ แต่วันนั้นอ่ะผมเลยอย่าง อย่างวัดตรงนี้นะ ถวายสังฆทาน ทานอะไรก็มีแต่หลวงพ่อคอยผมขโมยองค์เดียว ถวายองค์เดียว แต่ถ้าไปวัดไร่ขิงไป สาวไปช่วงที่เขามีงานอ่ะ ก็เชิญ จะมีคน
มีพระที่กุศลพวกนี้ยังไม่ขายเลยโอนหาเรื่อย
แต่ผมยังไม่เคยถวายแบบนี้เลยครับว่าที่ว่าไปนิมนต์มาสี่รูปแล้ว ถวายสังฆทาน
นี่ก็เป็นหินอรวดี อรวดี
ถ้าเราไปทำ
วัดใหญ่ๆมันจะลำบาก
ใช่ รอคิวรอคิว แต่ยังไม่เคยถวายแบบว่าเรามาสามสี่
ผู้ใดเสียไปห้อยเองก็
ต้องแบบใส่ซอง
มาเลือกเอาครับ
แล้วต้องนี่อะไรเนี่ยอย่างจะมาทำสังฆทานก็ขนาดสี่อันอะไรเงี้ยยังไม่เคย เดี๋ยวมีโอกาสก็จะได้ลองเอาเริ่มจากยาวๆแล้วไปทำสั้นอีกแล้ว
ไม่งั้นมันมันแก้ไม่หายป๋ามันเบี้ยวมาอันนี้ไม่มีเบี้ยวแล้วตรงเปี้ยต้องเอาเส้นเล็กนี่ไปอยู่ข้างใน
เออ แล้วทำไงล่ะ
ลดออกตัดออกเอา
เอา
เอาหินล้วนๆเลย
ที่หูเอาเลย
เนี่ยอยู่
อ๋อทำหูไว้ก่อนมันสั้น
อยู่เลยไม่งั้นเบี้ยวไปเบี้ยวมาแก้ไม่หายเพราะไอ้เม็ดเล็กมันจะไปขี่เม็ดใหญ่ไง
เออ
ตัวนี้จากเม็ดเล็กไปอยู่กลางมันจะไล่ลงมาเลย
นี่ครับลูกค้ามาล่อ เปิดกระทักสดๆเลย
ว่าต้องนี่ของแก้วเลยแก้ว
โยมหมดแล้วเหรอมันขายเลย
ออกออกมา
แต่ถ้าถ้างวดที่แล้วถ้าหวยมันออกสามสี่นะก็ทิ้งทำไม่หมดเพราะงวดก่อนซื้อสามสี่เป็นพัน ไม่ออกมันไม่ออกสองสอง
ตัวนี้งา ไม่รู้เลย แท้เลยเหรอ
นี่ครับอยู่ซอยเดียวครับซอยเยาวราชสิบเก้า
เหรียญเดียวร้อย
นี่ครับ
ร้อยห้าสิบ
นี่ทุกอย่างเลยมีหินมี
ส่งร้อย
ผู้ใดสิไปห้อยเองก็
สามเหรียญก็
ได้ครับแล้วก็ผู้ใดอยากให้เพิ่นห้อยให้ทักให้ก็รอเอาได้เลยครับ
ขายหมดแล้ว นี่ให้ดูเท่าไหร่
นี่ของเราลำโพงกลับเลยนะ
ขายไปงั้น
เหรียญหยังเลย
นี่แง่มีนี่ได้
เหรียญตั้งประเทศ
เหรียญต่างประเทศ
เขามาหลายบาทเลยเนี่ยเยาวราช
มีหอดเหรียญครับเหรียญบาทเหรียญต่างประเทศเพิ่นก็ขาย
เช้าเดินผ่านมาตรงนั้นไง ขายพันแปด มองคู่ ข้างแล้วก็ตัวเร่งตัวกลางขาใส่ แปดบอกรถได้อะไรออกรถได้เต็มที่พันหก ไอ้นี่มันก็ไฟมีไฟเต็มเลยนะ แป๊บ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  แล้วบอกลำโพงอันเดียวไม่มีเหรอบอกมีพี่ เท่าไหร่ โอ้แพงไอ้เหี้ย โอ้แพงแล้ว สาม สาม แต่ด้วย ร้อยนั่งยังไม่มาตะกร้าอยู่ตะกร้า เที่ยงแล้ว บอกว่า
มีเศรษฐกิจมันก็หลอกว่าให้ใส่ดื่มดูแต่ดูไว้
นี่เป็นกระดูกครับ
โอ้ครับผม
ได้
กระดูกพวกกระดูกสัตว์นี่เพิ่นเอามาเฮ็ดครับ
ตอนนี้สามารถเก็บเกี่ยวได้เดือนหนึ่ง พัน
นี่
ทาง
สวยงามคือกันเด้อ
จากเอาตั้งแต่ พวกลมมองไม้ ปุ๋ย ได้ให้เดือนละ ไม่น่าเชื่อนะวันสองพันสามพันนะ ได้ ตอนนี้
เออมันเอาไอ้เนี่ยผมเห็นมันเอาไอ้เนี่ยที่ไข่ครอบวางไข่อ่ะเอาไอ้ที่
พวกใดมักแนวนี้ก็โดนใจเลยครับพวก
เราก็ไม่รู้เขาก็เล่นรายการในของ
เฮฟวีในจักหน่อยครับ
ของของของปัญญา อยากได้เครื่องตั้งน้ำกับกับเป็น เด็กอะไรอะไรมันคล้ายๆแสงพลังงานแสงอาทิตย์
โซลาร์เซลล์
เออขนาดได้เดือนนึง วันนึงตกสองพันสามพันแล้วก็มาขอ เยอะ แล้วก็บอกว่า ให้มันมีแต่ว่ามัน มันหาได้อยู่แต่ว่ามันมีหา ได้เงินมันแล้วเนี่ย